ตอนที่สอง มุยนี้พาจันตาไปเปิดหูเปิดตา ด้วยการดูหนังที่โรงหนัง และได้พบกับปลัดจินกร ปลัดมีท่าทีชอบจันตาตั้งแต่แรกพบ จนหมุยนี้สังเกตได้ หมุยนี้จึงพูดให้จันตาได้คิด ไม่อยากให้จมปลักอยู่แต่ความรักที่ไม่อาจเป็นไปได้กับอาชัย ที่สำคัญไม่อยากให้ชีวิตของจันตาต้องพบกับความลำบาก หากต้องเป็นสะใภ้ของย้อย ย้อยไปที่ตลาด แอบไปดูเรนูขายขนม จึงเห็นว่าเรนูมีลูกค้าหนาแน่นจริงๆ ซ้ำเรนูยังมาซื้อข้าวของที่ร้านไปทำขนมอีก ย้อยเสียหน้า แต่ก็อยากได้เงิน จึงยอมขายของให้กับเรนูไป พอวันไหนย้อยไม่อยู่ร้าน ทั้งประสงค์และกมลต่างก็ขายของให้เรนูในราคาถูก แถมยังมีของแถมให้ไปอีกด้วย เรนูรู้สึกอุ่นใจไม่น้อย ที่พี่น้องของปฐมไม่ได้รังเกียจตนเหมือนกับย้อย ย้อยพูดกับชาวบ้านว่า อยากให้เรนูยืนด้วยลำแข้งของตนเอง เริ่มจากการค้าขายเล็กๆน้อยๆก่อน มงคลขึ้นรถไฟที่ปากน้ำโพเพื่อจะกลับชุมแสง พบเข้ากับวันนา หญิงสาวที่เขาเห็นหน้าอยู่บ่อยครั้ง แต่ไม่มีโอกาสได้พูดกันเสียที งานนี้มงคลจึงเข้าไปนั่งใกล้ๆ แถมเลี้ยงโอเลี้ยงวันนาอีกด้วย วันนาไม่อยากคุยด้วย เพราะกำลังเครียดเรื่องที่แม่กำลังป่วยหนัก และต้องไปตามพี่สาวที่ชุมแสงกลับไปดูใจแม่ให้ทันเวลา พอถึงชุมแสง วันนาก็เรียกสามล้อไปที่ร้านของย้อย ทำให้ประสงค์รู้ว่าวันนาเป็นน้องสาวของเรนู ยิ่งเมื่อมงคลเข้ามาในร้าน วันนายิ่งตกใจใหญ่ เมื่อรู้ว่ามงคลเป็นน้องชายของปฐมพี่เขยของเธอ มงคลพาวันนาไปที่โรงสี ทำให้วันนาได้พบกับกมล แล้วมงคลก็เดินไปส่งวันนาที่บ้านของเรนูต่อ ทำให้เรนูได้พบกับมงคล น้องคนเล็กของปฐมอีกด้วย เรนูเอาทองไปจำนำไว้กับกมล เพื่อหาเงินกลับไปเยี่ยมแม่ที่ป่วยหนัก เรนูขึ้นรถไฟกลับไปปากน้ำโพ ได้ทันดูใจเรไรเป็นครั้งสุดท้าย อดีตอันเลวร้าย ความผิดพลาดในชีวิตของเรนูผุดขึ้นมาในทันที ที่ครั้งหนึ่ง เธอเคยผิดพลั้ง เกิดตั้งท้องกับสามีของสายทอง พี่สาวของเธอ จนสร้างความอับอายให้แก่ครอบครัว พอเธอคลอดลูกชายชื่อป๊อกออกมา เรไรผู้เป็นแม่ก็ขอร้องให้เธอจากไป ไม่อยากให้สร้างรอยร้าวกับพี่สาวและคนในครอบครัวไปมากกว่านี้ เรไรรับป๊อกไว้เป็นลูก ป๊อกจึงรับรู้แต่ว่าเรนูเป็นพี่สาวของเขาเท่านั้น เรนูให้ป๊อกกราบลาเรไรเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเรไรก็หมดลม พี่น้องรวมถึงชาวบ้านช่วยกันจัดงานศพเรไรอย่างกระทันหัน งานศพเรไรถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย เพราะพี่น้องของเรนูต่างก็ไม่ค่อยมีเงินทองกันนัก เรนูให้เงินกองกลางไปห้าร้อยสำหรับจัดงานแม่ แล้วยังแอบให้เงินวันนา น้องคนเล็กที่ยังไม่มีรายได้ ไปลงขันจัดงานศพแม่ด้วย สายทองให้เรนูเอาป๊อกกลับไปเลี้ยงเอง หลังจากที่เรไรตายแล้ว ประจวบเหมาะกับที่ย้อยและหลักเซ้ง เอาการ์ดแต่งงานไปให้พี่กุลกับพี่ไลที่ปากน้ำโพ พี่ไลออกอาการเห็นแก่ได้ เอาแต่ผลประโยชน์ให้ย้อยเห็น ทั้งให้ส่งเรือมารับห้าลำ และจองโรงแรมไว้สำหรับแขกของตน ย้อยเริ่มหวั่นใจในความงกของพี่ไล ขากลับตอนนั่งรถไฟยังได้ยินชาวบ้านพูดถึงเรื่องป๊อกลูกของเรนูอีกด้วย ย้อยได้ข่าวใหม่ว่าก่อนหน้าที่เรนูจะมาอยู่กับปฐม เรนูเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว เมื่อถึงบ้านจึงรีบเล่าให้หลักเซ้งและประสงค์ฟัง ย้อยเรียกประสงค์มาบอก ห่วงว่าเมื่อแต่งงานกับพี่ไลแล้วจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องสมบัติภายในบ้าน จึงให้ประสงค์อยู่แยกออกไปกับพี่ไลอีกหลัง แต่ให้เขามาช่วยงานและกินข้าวเที่ยงที่ร้านเหมือนเดิม ย้อยตั้งเงินเดือนให้กับสองผัวเมียในอนาคต จะยกร้านนี้ให้กับประสงค์และพี่ไลตามที่เคยสัญญากับพี่ไลไว้ ด้วยความแค้นใจเรนู ย้อยเอากุญแจไปคล้องที่หน้าบ้าน ถึงแม้สามีและลูกๆจะไม่เห็นด้วย แต่ก็จนใจไม่รู้จะว่ายังไง มงคลมาช่วยงานพ่อและกมลที่โรงสี มงคลอ้อนให้ย้อยซื้อกล้องถ่ายรูปให้ตน เพื่อเอาไว้ถ่ายรูปงานแต่งประสงค์ หลังจากงานศพเรไรเสร็จสิ้น เรนูตั้งใจจะพาป๊อกกลับไปด้วย แต่ป๊อกไม่ยอม ขอไปอยู่กับหลวงพ่อที่วัด หลวงพ่อให้ป๊อกกราบลาเรนูแม่แท้ๆของตนเสีย ป๊อกไม่ยอมเรียกเรนูว่าแม่ เรนูเสียใจมาก เรนูบอกลากับวันนาที่สถานีรถไฟ ให้สัญญาว่าหากลืมตาอ้าปากได้เมื่อไหร่ จะพาวันนาไปอยู่ด้วยกัน และเปิดร้านตัดเสื้ออีกด้วย วันนายิ้มอย่างมีความหวัง พอถึงบ้าน เรนูเข้าบ้านไม่ได้ จึงไปหาย้อยที่บ้าน ย้อยไม่ยอมให้กุญแจ ประสงค์สงสาร แต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง